สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์ยื่นใหม่แล้ว 55 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวกุนเด้ โดย chelsea ตกเป็นข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อจะคว้าตัวชูกุนเด้เข้าไปในวันพุธที่ราคา 55 ล้านปอนด์และกำลังเจรจากับทางเซบีย่าเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อเสนอในครั้งนี้ โดยมีการรายงานก่อนหน้านี้นะว่าข้อเสนอจำนวนกว่า 46 ล้านปอนด์ของทางสิงห์บลูนั้นถูกทางเซบีย่าบอกปัดไป แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลดละการเจรจากับสโมสรสเปนแต่ล่าสุดนั้นมีการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะว่า chelsea ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปแล้วที่ราคา 55 ล้านปอนด์และมีเงื่อนไขในการชำระเงินที่ดีมาก โดยเวลานี้กำลังเจรจากับทางเซบีย่าเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อเสนอนี้ ขณะเดียวกันกุนเด้เองก็ยังคงมีการเจรจาโดยตรงกับทั้ง chelsea และก็บาร์เซโลนาเกี่ยวกับข้อตกลงส่วนตัวในครั้งนี้ โดยทางโทมัส ทูเคิลเองกุนซือชาวเยอรมันเพิ่งจะยืนยันความต้องการของตนเองนะว่าอยากเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อีกสัก 2-3 ราย หนึ่งในนั้นคาดการณ์กันว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กแม้เพิ่งจะได้คาริดูคูริบาลีกองหลังทีมชาติเซเนกัลมาจากทางนาบรี1รายในราคา34 ล้านปอนด์ก็ตามทีทางที่ chelsea ต้องเสีย2เซนเตอร์แบ็กชั้นดีอย่างทางอันโตนิโอ บรูดิเกอร์ทีมชาติเยอรมนีกับทางอันเดรส คริสเตนเซนทีมชาติเดนมาร์กที่หมดสัญญาอำลาทีมไปร่วมทัพเรอัล มาดริดและก็บาร์เซโลนาตามลำดับในครั้งนี้ สิงห์โดนโทษทดเจ็บเจ้าชาร์ลอตไป 1-1 ฝ่าฟ้าผ่าไปได้ยังไงเนี่ย โดยโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชทาง chelsea มีการบ้านหลายจุดให้เอาไปปรับปรุงแก้ไข เมื่อเกมอุ่นเครื่องในอเมริกานัดที่ 2 ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางชาร์ลอต FC เป็น 1-1 โดยแมตช์เตะช้ากว่าชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะ เพราะมีฟ้าผ่าก่อนกำหนดเดิมในครั้งนี้ โดยชาร์ลอต FC นั้นทีมในกลุ่มกลางตารางคะแนนตะวันออกกลางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกา ตัวผู้เล่นโนเนมเน้นระบบแน่น รับเหนียว ชิงหอกอาโปคาโรสวีเดนสกี้เป็นทีเด็ดในครั้งนี้ ด้านสิงห์บลูเน้นลองทีมเต็มที่ถอยปริสเจมกับทางแอมเบอร์สันพามิเอรีเล่นสต็อปเปอร์ขวาและก็ซ้ายตามลำดับ ขณะที่หอกเป้าลองให้โอกาสมิสซี่บัสซูอาชีส่วน chelsea ขึ้นนำ 1-0 นาที 30 เมื่อตังซีเยกลากตัดขวาไปสับไกลเท้าซ้ายหน้ากรอบฉลับบล็อกทางด้านของพูลิซิสสอดไปเก็บตกในเขตโทษ ชิปข้ามคานในด่านแบบไม่เหลือซาก กลับมาในครึ่งหลังทูเคิลให้บราฮิมสเตอร์ลิงหน้าใหม่เตะฐานะสำรองแต่ก็ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในครั้งนี้ โดยเป็นเจ้าถิ่นได้จุดโทษนาทีทดเจ็บนะฮะ แล้วมือสังหารดานิเอล บริออส ยิงเฉียบขาดงัดเสียบสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายตามตีเสมอ 1-1 ต้องดวลเป้าหาผู้ชนะกันต่อไป และเป็นทีมแห่งรัฐนอร์ทแคโรไลนายิงแม่นกว่าเข้าไปทั้ง 5 คน แถมซัดก่อน ขณะที่ chelsea คอนเนอร์การ์เกอร์ทำเหนือชั้น จะยิงชิปเข้ากลางประตู แต่ซ้อมไม่ดีผลลัพธ์แค่กลิ้งเข้ามือโกเท่านั้น จบแมตช์ chelsea เสมอในเวลา 90 นาที 1-1 แต่แพ้จุดโทษไป 3-5 นะ ส่วนรายชื่อที่ลงเล่นนัดเมื่อคืนนี้ก็จะมีชาร์ลอต FC คริสติยัน คาริน่า เจสปริน ริซี่ กุชมัน โกรูโฮ ยัน ซาโบซิสกี้ คริสเตียนฟลุก แบนโบโรนิโก เซอร์คิโอบรูอิช ยอร์ดี้เบรนา แมคเคนซี่ เกน เบนแบนเดอร์ และก็คาโรสวิสกี้ ส่วนทางฝั่งเชลซีนั้นก็จะมีเอดูอาร์เมนดี้ ริชเจมส์ เทโกซิวา แอมเมอร์สัน พามิเอรี คารามัสสันโอดอย จอร์จินโย มาชิโอโควาซิส มาร์กอส อารอนโซ ฮาคิมซีเยส คริสเตียนโพลิซิส และก็มิสซี่บัสซูอายี ทูเคิลเอือมสิงท่าดีทีเหลวอีกครั้ง กักบราฮีมจ่อยึดตัวจริงนะ โดยโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชของทางเชลซีเบิกกับอาการท่าดีทีเหลวของลูกน้อง เพราะแสดงออกมาอีกครั้งในเกมปรีซันเจ้าชาร์ลอต FC ในเวลาปกติ 1-1 นัดเมื่อวานนี้ ส่วนสถานะของบราฮีมสเตอร์ลิงแข้งใหม่จะเข้ามา 11 คนแรกเลยไหม งานนี้ขออุบไว้ก่อนนะ โดยสิงห์บลูอุตส่าห์ขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากทางคริสเตียนโพลิซิส แต่ตัวสำรองเทโวชารุบาโดนจับแฮนด์บอลในช่วงท้ายเกม เสียจุดโทษจนโดนซัดตามตีเสมอ 1-1 โดยแมตช์ก็ยืดเยื้อถึงการดวลเป้าและก็เป็นแฟรนไชส์แห่งนอร์ทแคโรไลนาแม่นกว่าและก็เฮในท้ายที่สุดไป 5-3 ปล่อยให้ทูเคิลนั้นหอบการบ้านในก้อนโตนะฮะ เรื่องปิดเกมไม่ลงไปแก้ไขจนหัวระเบิดในครั้งนี้ โดยประเด็น3ภาษาแดนหน้าที่ใช้ครึ่งหลังจากทางบราฮิมสเตอร์ลิง เมสันเมาส์และก็ไคส์ฮาเวิร์ดคือตัวจริงในนัดเปิดซีซั่นใหม่หรือเปล่านั้น คงยังบอกตอนนี้ไม่ได้หรอกนะ การเปิดปากกับทางเชลซีทีวี มันไม่สำคัญหรอกนะว่าผมนั้นคิดอะไรในหัว ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราจะได้เห็นบนสนาม แต่ผมเห็นการควบบอลด้วยความเร็ว 4 ครั้งในครึ่งหลัง ทั้งหมดนั้นเกิดจากคนคนเดียวคือบราฮีม นั่นคือสิ่งที่เขามอบแก่ทีม มันน่าหงุดหงิดใจนะที่ปิดเกมไม่ลง เพราะมันไม่ใช่หนแรกที่เรานั้นโดนลงโทษในช่วงท้ายเกมแบบนี้เรื่องพันนี้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน หากคุณปล่อยให้คู่แข่งยังมีโอกาสคืนสู่เกม หากยังปล่อยมีลมหายใจ ปล่อยให้แฟนบอลในสนามยังปลุกเร้าขึ้น อะไรๆมันก็เป็นไปได้ในโลกของฟุตบอลในครั้งนี้ นั่นคือเหตุผลที่ผมรักเกมเกมนี้ ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะเราทำตัวเราเองอันหนึ่งบอสวัย18 ปีนี้ยังอัปเดตแต่ว่าสี่แข้งเดี้ยงคือจิโมแวนเนอร์ รอสบัคลีย์กล้ามเนื้อหลังเข่าทั้งคู่ เซซ่าอาซิริโกตาเจ็บเข่า และก็เกป้าอิสปรากา เจ็บกล้ามเนื้อในครั้งนี้ แฟนเชลซีเดือดสนั่นโซเชียลมีเดีย หลังคาดิดูคูลิบาลีเลือกใช้เบอร์ของหนึ่งในยอดตำนานของสโมสร โดยแฟนๆสิงห์บลูนะฮะเลือดเดือดกันเลยทีเดียว เมื่อเตะไปป้ายแดงคนนี้เลือกสวมใส่หนึ่งในหมายเลขตำนานของสโมสรที่ใช้ประสบความสำเร็จกับทีม โดยกันที่ทางคาริดูคูลิบาลีประกันหลังใหม่ป้ายแดงของทางสโมสรสิงห์ครามเชลซีถูกแฟนบอลของต้นสังกัดเข้าไปแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากในเวลานี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเป็นเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่กับสโมสรไปได้ไม่นานก็ไปรีบตามสมทบกับทีมชุดใหญ่ที่ประเทศอเมริกาทันทีแต่แล้วมีข้อมูลเปิดเผยได้ว่าเจ้าตัวนั้นเลือกใช้หมายเลข 26 ในการลงแข่งขันปรีซั่นในครั้งนี้ซึ่งเป็นเบอร์ที่เจ้าตัวนั้นใช้มาตั้งแต่สมัยค้าแข้งนาโปลีเพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามหมายเลข 26 นั้นถือเป็นหนึ่งในเลขที่แฟนบอลเคารพเป็นอย่างมากเพราะเป็นเบอร์ของจอห์นเทอร์รี่ปราการหลังตำนานของสโมสรนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นแฟนบอลได้เข้าไปแสดงความไม่พอใจบนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากและมีการเรียกร้องให้คูลิบารีเปลี่ยนเบอร์เสื้อใหม่ในช่วงเริ่มฤดูกาลในครั้งนี้ ส่วนตัวคิดว่าเบอร์ 26 นั้นควรจะเลิกใช้เพื่อเป็นเกียรติแก่จอห์นเทอร์รี่นะ คอมเมนต์ต่อมาฉันชอบเขามากนะแต่มันไม่น่าจะเคารพมากๆเลยที่เลือกใช้เบอร์นั้นคอมเมนต์ต่อมาเดาว่าเทอร์รี่นั้นคงมอบเบอร์นี้ให้กับเขาแต่พูดกันตามตรงนะไม่มีใครสมควรได้สวมมันอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ทูเคิลจ้วงหนักลูกทีมหลังอุ่นเครื่องพ่ายแพ้บวกเผยเหตุแวนเนอร์หายหน้าหายตาไป โดยเรียกได้ว่าทำเอาโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีนะฮะถึงกับออกอาการเดือดดาลกันเลยทีเดียวและก็ตำหนิไปยังลูกทีมของเขาหลังเกมอุ่นเครื่องที่พ่ายแพ้กับทางชาร์ลอต FC ในการโดนลูกโทษตัดสินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยทูเคิลก็ได้บอกว่านี่ไม่ดีพอสำหรับความพยายามและคุณภาพที่เราแสดงให้เห็นใน 80 เมตรแรกของสนามและจำนวนพื้นที่ที่เรามีและจำนวนของเกมรุกที่เราสร้างขึ้นมีโอกาสและก็การส่งบอลที่ชัดเจนไม่เพียงพอในช่วง 20 เมตรสุดท้ายต้องบอกนะว่าเราพลาดโอกาสใหญ่ถึง 2 ครั้งในครึ่งแรกไม่อย่างนั้นผมก็คิดว่าเรานั้นเล่นได้ดีทุกด้านอยู่แล้วส่วนครึ่งหลังเราใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจะแสดงคุณภาพออกมาและจากนั้นก็อาจจะอีก 10 นาทีดังนั้นมันจึงไม่ดีเลยไม่มีความดุดันไม่ฉลาดไม่มีความพยายามไม่กระหายที่จะเป็นทีมครองเกมมันยังไม่ดีพอในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าพวกเขานะฮะเล่นด้วยความกล้าหาญเป็นอย่างมากมีการเล่นประกบตัวต่อตัวในครึ่งหลังและเรานั้นมีปัญหาในการเอาตัวรอดนะเพราะเราเคลื่อนที่ไม่มากมายพอการครองบอลของเรานั้นไม่แม่นยำพอการเคลื่อนที่ของเขากับบอลนั้นไม่สมดุลที่จะหนีความกดดันดังนั้นมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีในครึ่งหลังและไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในครั้งนี้ ราฮีม สเตอร์ลิงลงประเดิมสนามกับทางเชลซีโดยส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนตัว 10 คนในครึ่งหลังอดีตกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเกมที่เงียบและมีโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่จะโดดเซฟที่เสาใกล้โดยผู้รักษาประตูตัวสำรองอย่างทางปาโบซิเนสกาแต่ดูเคิลก็ได้กล่าวหลังเกมนะว่าผมเห็นการเร่งความเร็ว 4 ครั้งในครึ่งหลังและทั้งหมดมาจากทางบราฮีมนี่คือสิ่งที่เขาทำได้และไม่จำเป็นจะต้องมีข้อสงสัยหรือที่สำคัญนะฮะจะต้องมีโดนเสียงวิจารณ์แรงๆอยู่แล้วแต่มันไม่เคยสำคัญเลยนะว่าผู้จัดการทีมมีอะไรอยู่ในหัวของเขาก่อนปรีซั่นเราต้องยึดตามความเป็นจริงดูการซ้อมทุกวันและดูจากเกมแบบนี้และยึดจากตรงนี้ ส่วนการที่ไม่มีชื่อของจิโมเวนเนอร์ในทีมกุนซือชาวเยอรมันก็ได้เผยนะว่าเขามีปัญหาเอ็นร้อยหวายและเรานั้นไม่อยากจะเสี่ยงเมื่อถามถึงการให้สัมภาษณ์ของลูกทีมรายนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่ว่าความสุขโดยสิ้นเชิงและก็บ่งบอกเป็นในนะว่าเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมทูเคิลเองก็ถึงกับออกอาการประหลาดใจผมประหลาดใจนะผมจะมีความสุขมากเลยนะหากผมเป็นชายหนุ่มที่มีสัญญากับสโมสรฟุตบอลเชลซีผมจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความสุขที่สุดในโลกแบบนี้เมื่อแย้งนะว่านักเตะอาจจะรู้สึกว่าไม่มีเวลาเล่นอย่างที่เขาควรต้องการทูเคิลก็ได้กล่าวแต่ว่าดังนั้นเขาต้องการเวลาเล่นเกมของเขาและจะทำอย่างไรได้นั้นคุณภาพและก็ประสิทธิภาพของงานพยายามยึดตำแหน่งของคุณเอาไว้ผมจะเป็นหนึ่งในความคนที่มีความสุขที่สุดในโลกที่มีสัญญากับทางเชลซีถ้าเขาพูดแบบนี้ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันนุ่นครับ